เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลดงมูลเหล็กอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับเข้าไปสำรวจแล้วก็ให้การช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ตำบลดงมูลเหล็กหลังจากถูกพายุฤดูร้อนพัดมีทั้งลมพัดหลังคาปลิวหายไปและมีต้นไม้โค่นล้มทับบ้านด้วยนะครับบางหลังเนี่ยเสียหายเกือบทั้งหลังโดยเฉพาะบ้านของนายอัธพลเรืองสิริ ซึ่งเขาอาศัยกันอยู่ในบ้านหกคนนะครับมีช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยราวๆ ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับเกิดฝนตกลมพัดอย่างรุนแรง ได้ยินเสียงดังแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรมาทับตัวนะครับพอตั้งสติได้พบว่าต้นมะพร้าวเนี่ยครับโค่นลงมาล้มทับร่างก่อนที่พี่ชายเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือคนในครอบครัวไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ทางด้านนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ก็สั่งการให้ช่วยเหลือแล้วก็เร่งซ่อมแซมหลังคาเพื่อที่จะให้ชาวบ้านสามารถเข้าไปอาศัยตามปกติ เนื่องจากระยะนี้อาจจะเกิดพายุฝนขึ้นมาได้อีกรวมถึงประสานไปยังจังหวัดเพื่อที่จะพิจารณาจัดสรรงบประมาณมาช่วยเหลือเพิ่มเติมครับศูนย์อุตุ อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับรายงานว่าระยะนี้ภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่นะครับขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดในระยะนี้ไปด้วยครับ